มีคนบางคนปิ๊บปิ๊บอยู่ข้างนอก มันเป็นอะไร ต้องมาดูซิมันเป็นอะไร โอ้ นกพิราบ บินว่อนเลยทุกคน มีอะไรล่ะลูก มีอะไรครับ ฮะ เอาอะไรอ่ะ หนูเอาอะไร ฮะ อ๋อ <laughs> ก็อยากได้หนูเลยลูก หนูจนขาดหมดแล้วหนูนะ กัดจนขาดหมดแล้วนะ จนเน่าหมดแล้วนะ ของหนูใช่ไหม หนูเน่า การ์ตูนหนูเน่าขาดจนว่าเป็นรูปหนูละ เสียงอะไรลูก โอ้ย ใบไม้ ปล่อยให้มันร่วงก่อนหมดเด้อจ้ะ จั่งเฮ็ดความสะอาดเทื่อเดียว เพราะซั้นมันก็เฮ็ดแล้วเฮ็ดอีกเนาะจ้ะทุกคน เมื่อคืนอุณหภูมิลดเหลือ 0 องศา หนาวคักเมื่อคืนนี่ เพิ่นก็นอนข้างๆแม่ นอนอยู่กับมามีนะลูกนะ เมื่อคืนเนี่ยติดกับมามีเลย ดอกไม้ก็เหี่ยวตายคาต้นพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เหี่ยวตายคาต้นเลยเด้ บ่ร่วงเด้ดอกอันนี้ เหี่ยวตายคาต้นเลย เช้าๆ เสียงคนเดินไปทำงานเนาะทุกคน เสียงคนไปเฮ็ดงาน หนาวจั่งใดก็ต้องได้ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานเนี่ยเนาะทุกคน Kom hier, Bobby. เสื้อที่ปวดถ่าย <coughs> ว่าแล้ว ผมปุ๊บเลยลูก บ่เป็นหยังดอกเนาะทุกคน น้องหมาปุ๊บ <laughs> ภาระเสร็จแล้วเช้านี้ ว่าเป็นเบียงงอแง ก็แม่ นี่ดูนะ มาม่าจะเก็บ